อ่าเฮ็ดได้ซะพี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่ทันได้เกิดเบี้ยจักเทื่อเนาะเฮือนเจ้าเนาะ
ยังทันเกิดเอื้อได้
อ่าอ่ามีแต่เมล็ดพันธุ์ยังบ่ทันได้ปลูกจักเทื่อมันก็เลยสิเกิดซะพี่น้องเอ้ย
เออมันดีใจเด้อ มาตั้งเฮือนตั้งชาติอยู่มีมือมุกดีใจแล้วมีเลย
<laughs> โดยอยู่หั่นเป็นที่ใดก็เพิ่นอันนั้นเจ้าเว้านะ
มีดินมีดอนเลย อันอยู่หันมันมาถือกันนี่มันดินข่อย
อืม
ดินเพิ่นขออยู่น้ำเพิ่นซื่อ
อ่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นเว้าเพิ่นว่าแต่ละมื้อเนาะ
เพิ่นว่านี่แล้วไม่แม่นดินข่อยเลยอยู่บ่ได้กินข้าวนอนบ่หลับกินข้าวบ่แซ่บก็จันเอ้ยเคยตุกข่อยยากบ่มีหยังแม่
เออ โดย กราบสบายดีเนาะสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีหมู่เพื่อนกันเมื่อสู่คู่สู่คน เอาหัวพ่อกับบ่าวจันอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ กะเพิ่มเติมมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวจันพาพี่พาน้องมาพี่เด้อพี่น้องเอ้ย อ่าบ้านแก้งกระเบาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าบ้านเฮือนซานของทางน้องยืนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ เอาครับพอดีว่ามามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมี เนี่ยอ้ายใจดีมีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะมอบหมายงาน ให้บ่าวจันเนาะอ่าเข้ามาอัปเดต หรือว่ามาสอบถาม เบิ่งน้องยืนนี่เด้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าพอดีว่าอ้ายเพิ่นเนาะพี่น้อง อยากจะสดจะสวย ตั้งเสาเทคานให้น้องเพิ่นนี่แหละว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยเนาะก็ดีมุกดีใจนำน้องยืนเพิ่นแล้วซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าเป็นข่าวดีข่าวใหญ่อีกข่าวหนึงแล้วซั่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อ่าเพราะว่าเนาะพี่น้องเนาะ ทางอ้ายเพิ่นว่าก็มองเห็นว่าเฮือนน้องยืนนี่เนาะก็แต่โดนนานแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยที่ทางบ่อเตียงทองเฮาเนาะเพิ่นได้ซื้อที่ซื้อทางมอบเสามอบดินบล็อกพี่น้องเอ้ยอ่าโดนนานแล้วว่าซั่นเนาะอ่าเว้าง่ายๆก็คือมีแต่เมล็ดพันธุ์ตอนนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่อุปกรณ์ ยังบ่ทันได้ปลูกได้สร้างจักเทื่อว่าซั่นเนาะยังบ่ทันปลูกพี่น้องเอ้ยเอาก็ถือว่าช่วงนี้ก็ช่วงหน้าฝนพอดีเนาะพี่น้องเนาะเหมาะแล้วซะพี่น้องเอ้ยกับการปลูกบ้านเฮือนซานเนาะก็สิได้ปงนอปง ออกหมากออกผลสักทีหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะเอามื้อนี้ก็มา ตอนบ่ายๆพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามาก็เฮ็ดมิดออนซอน อยู่ที่อยู่ทางของน้องยืนเพิ่นตอนนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ากะยังน้องเพิ่นก็ยังบ่ทันมาแต่โรงร่ำโรงเรียนว่าซั่นพี่น้องอ่าแล้วก็ อ่าแม่เพิ่นเนาะก็ยังบ่ทันได้อ่าขึ้นมาอยู่แต่เฮือนเก่าเพิ่นผู้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบ่าวจันไปนำอ่าแม่เพิ่นแล้วเมื่อกี้นี่เนาะเอากลับมาเบิ่งมาชมนํกันพี่น้องเอ้ยอ่าแล้วก็ อ่า แจ้งข่าวดีเพิ่นเนาะมื้อนี้เนาะเอาเบิ่งส้มน้ำกันพี่น้องเอ้ยว่าน้องยืนและแม่เพิ่นสิดีมุกดีใจส่ำใดพี่น้องเอ้ยเนาะไปกันเลยพี่น้องมาเบิ่งมาส้มน้ำกันเนาะพี่พี่น้องเอ้ยเนาะทางแม่ของน้องยืนเพิ่นก็มาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะป้านี่แหละที่ทางของทางน้องยืนเพิ่นก็หัวแค่ก็ยังบ่ทันหุ่มทันห่อพี่น้องเอ้ยอ่ายังมีแต่เสาสับลาบอยู่เนาะอ่าน้ำมักจงมักจับก็ยังบ่ทันหอบพี่น้องเอ้ยอ่าพี่มาสบายดีทางอันแม่น้องยืนเพิ่นก่อนสบายดีเด้อเนาะโอ้กำลังเฮ็ดอีหยังอันนี้
โอ้ยหยอกนี่แหละฮะ
อ่ามันเป็นอีหยังเกาะแม่
มันมันพลอยหลุดลง
อืมพลอยรุดแล้วพี่น้องก็ยุ่มบ่ได้ซ้ำบาดนี้
โดย บ่ได้บ่ได้
ได้ชนะมันสิออกซะบาดนี้เนาะ
ฮะอันเพิ่นเอาสิให้ช่างมาเบิ่งให้อยู่นี่
<laughs> อ๋อบอกทางบ่เตียงแล้วบ่นี่
ช่าง โดยโดย
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบอกแล้วแต่ว่าบ่เตียงยังบ่ได้เข้ามาบ่
มันไม่ได้เข้ามา
จักมื้อแหละเพิ่นบ่ได้มานี่
ว่านก็บ่ได้มาคืนก็บ่ได้มา
โอ้หลายมื้อเลย
ถ้าเพิ่นมาแล้วก็สิบอกเพิ่นเลยนะ
แม่นพี่น้องเอ้ย
ย่อมันน้ำมันอึดน้ำมันหาพลอยตกลง
โอ้ยันพลอยรุดแล้วทางลุมผู้เนาะ
แม่ว่ากระติดกาวบ่อยู่นะเพิ่นจ้ะ
อืมโดยโดยโดย
กาวรุดลง
เอากะบ่มีปัญหาดอกทางสร้างอันที่ว่าเตียงเอามานี่เพิ่นรับรับประกันอยู่เนาะ
โดยโดย
โอ้เฮ็ดจังไดอยู่ซะมื้อนี้กินข้าวแล้วบ่
โอ้ยกินข้าวอันกินข้าวกับแกงหน่อไม้
อ่าแกงหน่อไม้บ่เป็นตายทรงแซ่บแท้
แกงหน่อไม้ชุบ
ผู้อ๋อทางอันน้องๆเพิ่นก็มาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออโดยโดย
อ๋อสบายดีนักเรียนทางนี้พี่น้องเอ้ย
นี่น้ำขึ้นแล้วบ่
<laughs> อ่าแม่ตู้เพิ่นก็มานำเนาะมื้อนี้สบายดีแม่ตู้สบายดีเนาะอ่ามีหยังกินเนี่ยนี่
ขนม
ขนม
โอ้ยกินน้ำดีกว่า <laughs> โอ้มาแต่โรงเรียนน้องล่ะ
โดย
อืมโรงเรียนตอนแรงบ่นี่น่ะ
โดย
อ่าเรียนวิชาอีหยังมื้อนี้
หัดกาย
หัดกาย
โดย
โอ้พี่น้องไงเนาะกินข้าวมาได้บ่นี่
กินแล้ว
กินแล้วพี่น้องโอ้ขอติดไมค์น้องแหน่หน่อยนึงเนาะยันอันบ่ได้ยินเสียงคักอ่าอันนี้ผู้นี้เห็นแต่ในกล้องพี่น้องไงบ่จันยังบ่เคยสัมภาษณ์ชื่อที่ใดล่ะ
ชื่อน้องว่า
น้อง
น้องว่า
น้องแพรวา
น้องแพรวาพี่น้องไงเนาะจักปีแล้วนี่
อายุสิบสาม
สิบสามปีอันน้องเยินก็จักปีก็
สิบสาม
สิบสามคือกันเลย
โดย
ว้าสำหรับคู่แฝดอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ
บ่แน่ ร้านแม่เราจะดีนี่
หลานแม่
เอาเมื่อนำเด้อพ่อจัน
โดย
<laughs> บ่
เอาเมื่อนำใด
โอ้โดยโดยโดยพี่น้องไงเนาะอันเฮียนอยู่ปอใดก็สองคนเจ้าน่ะ
ปห้า
ปห้าบ่เลยบ่ห้องเดียวกันอีก
โดย โดย
อ๋ออันนั้นบ่รถถีบที่ว่าอันเอ้ยบุญเพิ่นซื้อมาให้นะ
โดย
อ่าตัวพี่น้องไงไปหานั่งอยู่ห่มอยู่เงาก่อนไปฮ้อนเนาะฮ้อนบ่แม่
รุด
ฮ้อนเนาะ <laughs> กินข้าวกับอีหยังเจ้ามื้อนี้
จักกี่กับยังลืมแล้ว
เคยอยู่หูอยู่
อ่านลืมอีกพี่น้องไงว้าวเนาะกินข้าวกัน <laughs> กับอีหยังก็บ่ฮู้ลืมแล้วว่าซั่น
ไปเป็นนั่นแหละ
อ่านพี่น้องเอ้ยโอ้ยาวเครื่องเนื้อกอยู่เลินแล้วเนาะ
อืมอีกคือ
พี่ คอยแต่พี่พี่
เด็กตกคือบ่เวลาเวลาสินั่งเองคือมักเฮ็ดแนวนี้แท้
ยาวผู้พี่น้องเอ้ย อ่าเสาเป็นเสาเป็นดินบงดินบล็อกเนาะตั้งเอิ้นเทินอยู่
ก็สินสิเด้อ
โดยโดย นี่เนาะพี่น้องเอ้ยโอ้ได้ รถถีบไฟฟ้าหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะทางเอ้ยบุญเฮาบ่ซื้อมาให้นี่เนาะ
โดย
โอ้คักแล้วคักแล้วอ๋ออยาก
เอาตั้งจุกโลก
อยากได้ตูบน้อยบ่
โดยแม่จะได้
พอได้ส้นได้เศร้าเนาะ
โดย
อืมโดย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 พี่น้องเอ้ยเอามานั่งพี่ก่อนสะแม่เนาะบัดนี้มานั่งห่มก่อน บ่มีหม่องนั่งเนาะ
โดย โดย
อืมพอได้เห็นแต่ตะเก้าคือเห็นชุบเจ้าไปนั่งอยู่เฮือนอันนั้นบ่
โดย
อันนั้นเฮือนของไผแม่
ห้องวันนี้
เฮือนของแม่ผู้นี้บ่
โดย
อ๋อเพิ่งพาอาศัยเพิ่นอยู่นี่เนาะ
โดยโดย
<laughs> เฮ็ดได้ซะพี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่ทันได้เกิดเบี้ยจักเทื่อเนาะเฮือนเจ้าเนาะ
ยังทันเกิดเวียได้
อ่าอ่ามีแต่เมล็ดพันธุ์ยังบ่ทันได้ปลูกจักเทื่อมันก็เลยสิเกิดซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
รดน้ำดุๆ
<laughs> บ่อ่ามื้อนี้ไผมาดินน้ำแน่มื้อนี้น้องละ
<laughs> แม่บุญ
แม่บุญบ่เพิ่นเอาหยังมาให้มื้อนี้
ตัวนั้นแหละของแม่
เอาเอาเงินกับขนม
อืมเพิ่นเอาเงินมาจ่ายค่าอีหยังก็
เอาเงินให้ถมดิน ถมดิน
โอ้เพิ่นสิถมดินขึ้นอีกบ่
โดย
อืม
ว้าเพิ่นสิเต็มเดินเจ้านี่เนาะ
แม่ว่า โดยแม่มันจะตั้งตั้งเช้าก่อนอย่างนี้ดินเข่าก็ได้เนาะ
เอ่ออยากตั้งดินก่อนอยากตั้งเสาก่อนบ่
ตั้งเช้าก่อนแล้วยังเอาดินเข่าคือเขามันค่ะ
อืมเพราะว่าเฮาสิเอาดินเข้าก่อนนี่มันต้องได้มาน้ำได้เนาะ
ตั้งเสาก่อน
โดย
เอ่อมันยันมันดินมันโล่มเนาะ
ก็ได้จ้ะบ่
แม่น
เอ่อต้องตั้งเสาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตั้งเช้าก่อนจังสิเอาดินเข่า
บาดนี้ เอ่อแต่มีแล้วบ่เพิ่นนั่นอ่าตั้งเสามีช่องใดแล้วบ่
แต่ แต่สาวบุญให้อันนั้น ให้ถอกดินก่อน
ให้ถอกดินก่อนบ่
โดย
อ๋อ ติดต่อแล้วบ่สร้างอันอันดินเพิ่น น้องละ
โดย
อ่าหลังนึงเท่าใดก็อันนี้
สามร้อยห้าสิบ
อ๋อหลังละสามร้อยห้าสิบบาทเนาะ
โดย
อ๋อมันจะหลังได้เพื่อสิเต็มเรือนเจ้านี่เนาะ
ถ้ามันสูงเติบก็เอาสิบห้าหลัง ถ้ายังบ่พอก็เอาซาวหลัง
สิบห้ารถ อ้าโตพี่น้องเอ้ยกะสิเอาดินเข้าก่อนได้จังตั้งเสาเนาะ
โดย
โดยแต่ว่าแม่บุญยังบ่ได้แจ้งบ่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอาสิช่วยปลูกอันตั้งเสาเทคานให้ยังบ่มีเนาะ
บ่
โอ้โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยก็คือบ่าวจันมามื้อนี้เนาะบ่าวจันมีอ้ายใจดีหรือว่าเจ้าเอิ้นพ่อเพิ่นเอิ้นพ่อก็ได้เนาะ
โดย
มีพ่อใจดี อ่าเพิ่นผากให้บ่าวจันเนาะมาถาม เรื่องที่ ตั้งเสาเทคานให้เจ้านี่แหละเอาอยู่บ่
เอา
เอา <laughs> เออโดยโดยเนาะอ่ากะ มือได้มือสันบันดีบัดนี้เนาะ อ่าให้หาเบิ่งเด้อให้ทางแม่ไปหาเบิ่งกันทางผู้ใหญ่ผู้หยังเพิ่นอยู่ในบ้านนี่แหละเนาะ
มีอยู่มีอยู่ในบ้าน
อืมหามือสันบันดีจังสิได้ยกย่อขึ้นเนาะ
โดย
เดี๋ยวก็ต้องได้รอถ่าทางเอ้ยบุญเพิ่นเอาดินเข้าก่อนได้ซะเนาะ
โดยโดย
โอ้ กะเห็นทางแม่เจ้าเมื่อกี้นี่ยมน้ำบ่ได้บ่มันเป็นหยังเกาะน้ำเจ้านี่
มันหัก
อืมเท่า
ท่อมันหัก
พลอยมันรุดบ่
คอยลดลง
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยเออกะยังบ่ได้บอกอันพ่อเตียงเจ้าบ่
ยัง
ยังซ้ำพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าพ่อเตียงก็ยังบ่ได้มาเลยเนาะอ่าจักมื้อแล้วเพิ่นบ่ได้มานี่มาหาน้อง
เป็นอาทิตย์แล้ว
เป็นอาทิตย์แล้ว
โดย
อืมน้ำหมักจับก็เบิดเท่านี้บ่น้องล่ะ
โดย
รถเท่านี้นะหนูจับ
กับเสายังบ่พออีกสองเสาหั้น
เออ เอ่อยังอยู่นี่เนาะสองเสานี่ยังบ่พอพี่น้องเอ้ยทั้งหน้าอีกได้เนาะ
โดย
ข้างหน้าแล้ว
เอ อโดยโดยเฮือนเจ้านี่มีจักต้นก่อเสานี่
สิบห้า
มีสิบห้าต้น
โดย
สิเอาน้อยเอาใหญ่ส่ำใดน้องล่ะ
เอาใหญ่ได้จึงอยู่สบาย
เขามา
เอาใหญ่ได้ยังอยู่สบายว่าซั่น <laughs> โอ้โดยโดยเนาะเอาตามแต่ผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดให้น้องล่ะเนาะ
โดย
อืมถ้าเพิ่นตั้งให้อ่าสิบห้าต้นก็คือสิเอาอ่าสมมาภาควรนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะห้องละอ่าสองเมตรห้าสิบหรือว่าห้องละสามเมตรเนาะประมาณนี้เนาะอื
โดย
มโดยโดยโดยเอ่อเข้าห้ำเข้าเฮียนมื้อนี้ก็มื้อวันหยังก่อนมื้อนี้
มันคาน
วันอังคารเนาะเออโดยพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อเนาะมื้อก่อนนั่นก็เห็นทางเบาลุงเฮิมบ่มาดินนำ
โดย
อืมคือกันเนาะกับบ่เตียงเนาะลุงเฮิมเนาะ
โดย คือแรงแต่น้องบ่เตียงบ่คือกับลาวเลย
คือเฮง เออ <laughs> ปานคู่เพศเนาะ <laughs> อ่ามานำกันบ่เลยใช้ไปอยู่เฮือนผู้พากันเฮ็ดไปสั่งอยู่อยู่เฮือนเจ้าผู้
บ่มี
บ่มีหยังบ่ได้เฮ็ดหยังแหล้วลูกเอ้ยแม่ไปหาหน่อยมาแกงกินกันยามมื้อนี้
อืมก็เลยย่างมาเบิ่งอันที่เบิ่งทางซุมเจ้าเนาะเอ่อทางเอ้ยบุญเพิ่นก็เข้ามาอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เอากะอ่ามีแต่ว่าให้ทางผู้เป็นแม่เนาะหาผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นหามื้อหาวันไว้เด้อ
โดย
อ่าเดี๋ยวว่าจันสิไปแจ้งทางอ่าอ้ายใจดีเพิ่นเนาะว่าอ่ามื้อนั้นมื้อนี้ว่าสิเป็นมื้อสันมันดีตั้งเสาเทคานไว้ก่อนเนาะ
โดย
โอ้โหหามื้อหาวันมื้อสันมันดีแล้วพี่น้องเอ้ยตั้งซุมซี่ซุมหายันมันอ่ายันเฮือนบ่ดีเนาะ
โดย
<laughs> โอ้โดยโดยมาบ่ได้มีหยังครับมีหยังมาต้อนซ้ำมื้อนี้บ่ให้กันตี้เนาะ
บ่
บ่ <laughs> อ่าไปโรงเรียนแต่ละมื้อนี่ซุมเจ้าใช้เงินจักจักบาทลงล่ะจักจักพัน
คนละสองสามพันบางมื้อก็ห้าพัน
อืมซื้อหยังได้แน่ สองสามพัน กีบนี่
ซื้อขนมซื้อลูกชิ้นกิน
บ่อ่าอิ่มอยู่บ่
โดย
อิ่มอยู่เนาะอ่าตัว <laughs> เอ่อซื้อมื้อละ สองสามพัน กีบอ่าไม้ลูกชิ้นหรือล่ามไม้ล่ามซองนี่แหละซะนี่เนาะ
โดย
อืมโดยโดยโดยอันเป็นนี่ได้แล้วซะเอื้อยของเจ้าน่ะไปหาไปหาเงินนะบ่
โดย
เพิ่นเฮ็ดงานหยังลงล่ะ
บ่รู้ยังบ่ได้ถาม
อืมยังบ่ได้โทรหากันได้บ่ค่ะเพิ่นไปนี่
โดย
เอ้าสิน้องเอ้ยบ่แม่น
ก็โทรหลิ้นอยู่ตอน
โทรดินอยู่
โดย
จักอยู่จังหวัดหยังเนาะ
โดย
จักอยู่จังหวัดไหน
อืมโดยลงแต่โดนเติบแล้วบ่นี่
ก็โดนเติบแล้ว ได้หักกะหว่างเดือนปลายบ่สองเดือน
อ๋อโดยโดยพี่น้องเอ้ยอ่ากะ
เอามาช่วงม่วงม่วงลานก็ได้เลยผ้าหาหามาเมื่อกินเด้เด้
อ่า เอาเดี๋ยวนี้มันเบิดแล้วบ่
มันหมดแล้วตอนนี้
อ้าวสิ
ก็ยังอยู่
เออมาบ่ทันแล้วซะนี่เนาะ
มาทำแล้ว
ก็สิได้มังม่วงมื้อฝากมื้อกินอยู่ <laughs> มังนาวเจ้าบ่ได้เป็นบ่อยู่เฮือน
บ่ได้เบิ่งน่าสิมีอยู่
อืมแต่เก่ามังนาวเจ้าหลายได้แต่เก่าเนาะ
โดย
เป็นอยู่เฮือนก็หลายอยู่
เออช่วงดำนาพุ่นแต่เก่าเนาะ
เออ
อืมโดยโดย
นะแต่โอ้ยมาช่วงใดแม่ปิดให้มากิน
<laughs> เอ่อทางแม่น้องยืนเพิ่นว่าอยากได้ตังอยากได้อันตูบน้อยว่าซั่นพี่น้องไงพอได้นั่งห่มอยู่นี่เนาะมาแต่ละเทื่อแล้วโพ้นหมากอันโพ้นต้นมะขามจนเกลี้ยงพี่น้องไงเพิ่นนั่งอยู่นี่เนาะ อืมน่ะเพิ่นบางมื้อก็นอนอยู่นี่บ่น้องล่ะ
ก็นอนอยู่นอนลิ้นนำน้องเพวา
อืมบางมื้อก็นอนอยู่นี่ข้าวเฮียนอยู่นี่กินข้าวอยู่นี่เพิ่นว่าเนาะ
นอนบางเทื่อก็มื้อวันศุกร์นอนตื่นมามื้อวันเสาร์เลย
อื
หั้นน่ะ
มโดย
บางเทื่อเอื้อยฝนไปนอนนำ นำแม่ แม่น้อมก็เราบ่มีหมู่นอนนำก็ให้น้องยืนมานอนนำ
เออ โอ้โดยอันเจ้ามีไอ้น้องจักคนก็เจ้านะ
จะจูดเรื่องบ้าบ่
สี่ห้าคน
ป้าหลายอยู่เนาะ <laughs> เพิ่นบ่ได้อยู่นำกันบ่ไอ้น้องเจ้า
มาว่าเวทชื่อ
บ่
อืม
บางคนก็ไปไทย บางคนก็
โดย
ไปอยู่บ้านผัวเขา
อืมเอาเอาครอบมาครัวบ่เลยเนาะ
โดย
ก็ได้เอาน้องยืนมาอยู่นำบัดนี้เป็นหมู่ <laughs> เฮียนนำกันไปนำกันเนาะระวังระวังเด้อน้องล่ะขี่รถขี่รางเด้อเนาะ
โดย
เอ่อก็คือสิรถบ่หลายปานใดหรอกทางนี้เนาะ
บ่จัน บดบุญบังไฟบ่มาเที่ยวบ่
บุญบั้งไฟมื้อใด
วันที่ซาว
ทำนางยืนดิ
บ่
มื้อนี้ก็ มื้อนี้แหละบุญบั้งไฟ บ้านหยัง
แต่อยู่แก้งวันที่ซาวแก้งกระเบา
บ้านดงผือบ่
อ๋อแก่งกระเบาบ้านนั้นซุมเจ้านี่เป็นที่ซาวบ่
โดย
หอยซะพี่น้องเอ้ยเอาซีนไว้หลายๆเด้อสิมากินนำเนาะ <laughs> เออมีแต่บ่เงินซื้อซีนไว้
อ๋อมันมีกับคอน้ำลูกแล้วเฮ้ยชื่อชี
เออโดยพี่น้องเอ้ยเนาะบุญใหญ่บุญบั้งไฟบ่
บุญใหญ่แล้วบุญบังไฟ
อื มม่วนอยู่บ่แต่เก่าบ้านนี้
ม่วนคู่ปีเลย
เอ้าพี่น้องเอ้ยเอาสิได้มาผากท้องอยู่นำเพื่อนน้องยืนพี่แหละซะอันนี้เนาะ <laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาทีมงานมาซะพี่น้องเอ้ยเนาะสิชวนเบาเตียงมาอ่ามาดิ่นน้ำเด้อ
โดย
อืมเนาะมื้อนี้มาแจ้งข่าวดีเจ้าไว้สักก่อนเนาะมีเอ่อพ่อใจดี อ่ามีอ้ายใจดีเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอยาก อ่า ตั้งเสาเทคานให้นี่แหละพี่น้องเอ้ยจักสิเอาทั้งหลังพุ่นหรือว่าสิเอาทั้งหน้าเนาะเฮือนเจ้าเนาะ บ่
เอาเครื่องกลาง
บ่เอาเครื่องกลางบ่น้องหลามาย่างเบิ่งอยู่ซะปะเนาะมาเลาะเบิ่งอยู่ <laughs> เออโดยโดยใส่ชุดนักเรียนอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ โอ้ขนาด อันนั้นขนาดเฮือนเจ้านี่เดินเจ้านี่ใหญ่อยู่บ่น้องดะบ่ไปพุ่นก็ยามฮ้อนแดด
<laughs> เทิงนี้สิเอาไว้เฮ็ดสวน
โอ้ทางหลังพี่สิว่าเฮ็ดสวน
เอาเครื่องนี้กับฮอดพู้นเครื่องเดียว
อ่าช่วงกลางเนาะ
โดย
โอ้โดยโดยพี่น้องเอามาห่มพี่มาเบิ่งเสาก่อนพี่น้องเอ้ย
เอากลางๆเลย
ว้าทางบ่เตียงเพิ่นแก่มาไว้ให้จนอันนั้นเนาะ เออจนแข็งเบิด เว้าหยอกเลยพี่น้องเด้ออ่านี่สิบห้าต้นพี่น้องเอ้ยเนาะอืมโดยโดยโดยเอากะอ่าตอนนี้มีอย่างแน่อันเฮือนเจ้านี่เนาะมีเสากระดินบล็อกเนาะ
โดย
อันนั้นกองทรายบ่น้องละ
โดย
อ้าเหมือนงัวซนไปเบิดแล้วบ่กองทรายเจ้าก็ <laughs> บ่หาน้ำมาอื้อไว้แน่เนาะโอ
ฝ้นตกก็เปื่อยเบิดแหละ
โดย แม่นแตกตะ
เมื่อนั้นแม่ใจสิเมื่อก่อนก็ดีโอ้
โดย <laughs> ฮ้อนเนาะเป็นนี่ได้ละอาการมีตู้เพิ่นดีขึ้นอยู่บ่
เดี๋ยวเราจะแค่มา
เราก็ยังเป็นคือเก่าอยู่
อื
อ่าคืน
ม เอ่อเป็นบางมื้อเนาะบางมื้อเพิ่นก็ดีพี่น้องเอ้ย
บางมื้อก็บ่ได้นำบางมื้อก็นำ
<laughs> อ่าเบิ่งแยงเพิ่นเด้อเนาะเบิ่งแยงมีตู้นำเด้ออ่าเป็นนี่ได้ข้าวน้ำซ้ำปลาเจ้ายังมีกินอยู่บ่น้องละ
ยังสี่ห้าถ้วยสิเบิดแหละ
สิเบิดแหละ
โดย
เอ้าได้สร้างเพิ่นมาเพิ่นสิมีข้าวให้เพิ่นกินซะบัดนี้บ่ <laughs> สร้างก็
เขาขอเงินนำลูกชายแล้วชื่อเขาเนาะ
บ่โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยเอาเอาเอาซะพี่น้องเอ้ยถ้าสร้างเพิ่นมาซะก่อนจึงว่ากันเนาะ
โดยโดย้
โอ ถ้าสร้างบ้านอื่นมาสิให้เพิ่นนอนอยู่ไสเด้พี่น้องเอ้ย
วันนั้นแล้วต้องว่าให้ลูกชายชื่อตู่มาป้าเขานอนนี่
<laughs> เอออยากได้ตูบเนาะได้ตูบน้อยมาไว้นี่พอได้นั่งเอ่อคอยทางว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อืมโดยเอากะคอยเป็นคอยไปเนาะน้องหลานเนาะ
โดย
เอามื้อหน้ามื้อในผู้แหละว่าจันสิมาหาใหม่เอาเดี๋ยวว่าจันสิเอาเงินไว้ให้เด้อซื้อในอยู่ในกินสู่อันไอ้หมู่เจ้าเนาะ
โดย
อ่าไปโรงเรียนเด้อน้องหลาเด้ออ่าโดยว่าจันกับมีเงินใบเดียวเขาหรอพี่น้องเอาไว้ให้เจ้าอ่าซื้อไปโรงเรียนเด้อ
โดย โดย
อันหนึ่งร้อยบาทอ่าน้องหลาเนาะอ่าปั่นกันไปน้ำกันเด้อ
ขอบใจเด้อ โดย
<laughs> น้องแพรว่าเนาะแม่นบ่
โดย
น้องแพรว่าน้องยืนพี่น้องไงนี่อ่าคือเห็นสามคนมื้อน่ะ
คนหนึ่งไปเบิ่งงัว
อืมโดยโดยโดยเอากะมื้อหน้ามื้อในก่อนหามื้อหาวันไปถ่าเด้อมีเด้อบ่อันอันเบอร์บ่จันเนาะยังบ่มีบ่
บ่
เอาโทรบอกว่าเตียงก็ได้เด้อ
โดย
เจ้ามีเฟซเพิ่นนะบ่บ่เตียง
มี
อืมเอามื้อใดเพิ่นสิตั้งสิหยังหามื้อสันมันดีแต่กะโทรบอกอันทางบ่เตียงก็ได้เนาะ
โดย
อ่าเดี๋ยวว่าจันสิมาหาใหม่ซะมื้อหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้บ่ได้ไปบ่โรงเรียนตอนแลงนี่
ไป
ยังสิไปอยู่
โดย
โอ้ไปทำเพียนซะเนาะพี่น้องเนาะไปซะเนาะเมื่อก่อนบัดนี้สบายดีเนาะ
สบายด
<laughs> เด้อสบายดีเด้อเนาะแม่เนาะ
ี
โอ้ย
โดยโดยมื้อหน้าสิมาใหม่เด้อ
โดย
อ่าเมื่อแจ้งอันพอใจดีเพิ่นก่อนเนาะ
โดย
<laughs> โดยคิดว่าสิมีอันทางเอ้ยบุญแล้วยังบ่มีเนาะอืมเอากะเอ่อทางเอ้ยบุญเพิ่นว่าสิเอาดินเข้าก้อนบางบางคนพี่น้องเอ้ย
เอา
อ่า
แม่ว่าจะเข้ามาทมนี่มันพุดมันจูดนี่มันถมเฉพาะ
อืมเอากะอ่า
เบิดแล้วตะกี้ต่อสามต่อพู้น
อ๋อทั้งมีก้มมะขามเด้อแต่ก่อนเนาะอยู่พุ่นเนาะอ่า
อันนี้โตนางว่าทางกลางโตน้องผลทางท้ายโตเฮาน้อยกับหมู
บ่อ่าสามคนเลย <laughs> สามคนสามต้นเลยเนาะเพื่อสิก้นบ่ได้ดอกเนาะต้องถมอย่างเดียวเนาะต้องเอาดินมาถมพี่น้องเอ้ยแต่จักสิบดจักหลังและอันนี้เนาะกว้างซ้ำพี่น้องเอ้ยยาวซ้ำ <laughs> อ่าพี่ต่อต้นมะขามพี่น้องเอ้ยอ่าสิ
ข้าวหลังนี่แหละ
อ่าทางน้องยืนเพิ่นว่าอยากได้ช่วงกลางๆว่าซั่นเนาะทางหลังบ้านสิเอาไว้อ่าปลูกผักว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอืมเป็นความคิดที่ว่าดีอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> อ่าอ่ากะเอาให้พ่อแม่พี่น้องอ่าคอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยควรเอาดินเข้าก่อนหรือว่าอ่าตั้งเสาเทคานก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเอามื้อนี้กะอ่ามาปรึกษาหารือหรือว่ามาทักทายสบายดีทางครอบครัวของน้องยืนซึ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเอากะอ่าถือว่าเป็นข่าวดีข่าวใหญ่สำหรับครอบครัวของน้องยืนอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะเอากะมาลุ้นมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยเฮือนซ่านของน้องยืนสิออกหมากออกผลออกเบี้ยมื้อใดเนาะพี่น้องเนาะเอากะไว้ติดตามรับชมน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่ะโอเคน้องล่ะไปโรงเรียนเนาะบัดนี้เนาะ
ไปโรงเรียนก่อนเด้อ
โดยไปไปสิน้องเอ้ยตั้งใจเรียนเด้ออ่าโดยโดยโอ้ได้รถอัน <laughs> ถีบไฟฟ้าอ่าตามความตั้งใจของน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ้าผู้อ้าวไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ้าวเนาะ
เออมันดีใจเด้อมาตั้งเฮือนตั้งชาติอยู่มีมือมุกดีใจแล้วมีเลย
<laughs> โดยอยู่หันเป็นนี่ใดเกาะเพิ่นอันนั้นเจ้าเว้านะ
มีดินมีโดนเลย อันอยู่หันมันมาถือกันนี่มันดินข่อย
อืม
ดินเพิ่นขออยู่น้ำเพิ่นซื่อ
อ่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นเว้าเพิ่นว่าแต่ละมื้อเนาะ
เพิ่นว่านี่แล้วมันเป็นดินข่อยเลยอยู่บ่ได้กินข้าวนอนบ่หลับกินข้าวบ่แซ่บพ่อจันเอ้ยเคยตุกข่อยยากบ่มีหยังแม่
เออ โดยถ้าสิมาบุกเฮือนอยู่พี่ก็ดีใจแล้วบัดนี้เนาะ
ดีใจแล้ว
<laughs> เอออยากให้แล้วไวๆเลยเนาะ
นี่แหละว่ายังที่ขึ้นคู่หมู่นี่แหละแม่ก็ได้อยู่ก็กินบ่แซ่บนอนบ่หลับกินข้าวกับน้ำตาคู่มื้อนี่
อืม <laughs> เออ
อาศัยผัวก็หาเงินก็บ่พอได้พอมี
อืม
ได้กินน้ำลูกชาวหลานนี่แล้ว
เออ
แม่ก็ได้
เป็นนี่ได้สลูกสาวผู้ไปเงินบ่ได้ผากมาบ่ไปหาทำงาน
ฝากมาเท่าละพันสองพันชื่อข้าวซื้อน้ำเมิดพอจันเลย
อื
เงินแม่บ่มี
ม โดยอ่าอันผู้
คือแม่สมมุติว่าแม่มีเงินนี่มีเฮือนมีชาเนี่ยเพิ่นก็ลูกหลานเพิ่นก็พี่น้องหลังมานี่ลูกกูอันนี้ก็ว่าหลานกูเขาแพงมาเลย
<laughs> คำว่ามีนี่เนาะ
อ้าวก็ว่ามีลูกหลานหลังมาโลดบ้านแม่ค่อยนี่
อื มโดยตอนบ่มีนี่บ่บ่เห็นเนาะ
บ่เห็นบ่เห็นหัวหน้าเขาว่าหย่อเจ้าซ้ำอีกพอจันเอ้ยทุกข์กูค่อยนี่แล้วแหละ
<laughs> เออโดย เอออ่ะ
ใครแต่ว่าแม่มีลูกสองคนชุกยู่แม่
อืม
ก็บ่มีลูกพอแห้งค่อยน่ะพอจันเลย
เอ่ออันผัวเจ้าตอนนี้เฮ็ดเวียกหยังซะนี่
เป็นงานเลยตะปู
โรงงานเด็กตะปู
โดย
วันอันเดือนเท่าใดเพิ่นได้
เงินล้านปลาย
โรงงานเด็กตะปูอยู่ไสเกาะ
นั่นปูสวรรค์นี่เด้
อ๋อเพิ่นบ่ได้อยู่เฮือนบ่ซะแต่ละมื้อ
ไม่ได้อยู่เพื่อนเพิ่นอยู่เพิ่นวันอาทิตย์เสาร์แล้วเพิ่นมา
อ๋อนอนอยู่พุ่นเลย
โดย
โอ้ เออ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 
เขาจึงว่าว่าอ้านี่ยืนแพงว่าพ่อนี่แพงแล้วพ่อคอยมันว่า
<laughs> เออ
พ่อหน้าก็ชำพ่อตัวเองอะไร เขาก็ดีลำลูกนะเขาไม่ได้ให้ดอก
เออ เออเพิ่นก็
กำลังคนเขาว่าแจ๊กแจ๊กเขาสั่งได้พอจัน
อืม
อันนี้มันไม่ได้ให้ลูกให้เต้ามันเคยว่าเอ้ยลูกไอ้แม่พ่อบ่มีเงินพ่อมีเงินก็ป้อนให้ลูกไปโรงเรียนแต่ละมื้อน่ะ
อืม อืม
พอได้กินน้ำพ่อแล้วมันก็ได้
โดยอันอันเราอยู่กับน้องยืนมานี่แต่น้อยๆพุ่นบ่ อันพ่อใหม่นี่
พ่อใหม่นี้ มันรับมาเลี้ยงอีนี่แต่น้อยๆทำทำลูกอีเฮืองนี่
จำยังอุ้มน้อยๆอยู่บ่
โดย
อ๋อ
ก็ล่าแหละนะกับล่าแหละจังใหญ่ใหญ่น้ำล่าลูกคู่มือนี่
<laughs> เออ
เราทิ่มบ่ได้แล้วก็แพงลูก
เออ
เขาว่า
ก็ซ้ำกับลูกเพิ่นเองเด้อเนาะเลี้ยงแต่น้อยพุ่นพี่น้องเอ้ย
โดย เลี้ยงแต่น้อยๆพอเรานับถือลูก
อ่า เอาก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะแม่เนาะ
โดยโดย
เอากับวัดพังเบิ่งพุ่นแหละไล่เฮือนได้ซ่านเนาะ
โดย
ญาติพี่น้องสิหุ่มห่อมาอยู่บ่พี่น้องเอ้ยทางแม่น้องยืนเพิ่นว่าโอ้ตอนนี้พี่น้องก็บ่เลียบ่แลเนาะ
บ่ได้บ่แล้วแล้วคู่มือนี่ข้าวเหนียวเจ้าคนกินข้าวน้ำตาพอจันคู่มือค่อยนอนคู่มือค่อยนอนคิดค่อยให้ค่อยบ่มีมันอยู่
<laughs> เนอะ อืม เอากะทาง อ่าพ่อใจดีแต่ว่าอ้ายใจดีเพิ่นว่าสิ ตั้งเสาเทคานให้เนาะแต่ก็มาสอบถามเบิ่งก่อนสร้างเพิ่นจักสิเอาส่ำใดพี่น้องไงทางบ้านของเจ้าหรือว่าสิเอาสร้างแก้วคือเก่าก็อ่าพอฮู้อยู่เราคงราคานี่พี่น้องไงเนาะ
โดย อ้าวได้ยินว่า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 เตียงว่าสิเอาช้างกับพ่อแก้วหั่นแหละช้างนี่เขาแพงได้
เออ ทางอยู่ในบ้านเจ้านี่บ่
โอ้แพง
โอ้สะพี่น้องเอ้ย
เงินอันผู้บ้านก็จะเฮ็ดน้ำนั่นผู้นอนน่ะ
<laughs> เอากะเดี๋ยวว่าจันชีหาสร้างมาเองก็ได้ซะเด้อ
โดยโดยโดย
เออรอมือรอวันซะก่อนเนาะบอกทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซะก่อนเด้อ
โดย โดยโดย
เอาสู้ๆเนาะแม่เนาะเมื่อก่อนบัดนี้เด้อ
โดยโดยโดยสำบายดี
<laughs> เมื่อป้าก่อนเนาะ
โดยโดยโดย
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยสู้ๆเด้อเนาะอดอ่าอยู่หันก่อนพี่น้องเอ้ย ไปซะเนาะพี่น้องเนาะกะมื้อนี้ก็ถือว่าได้ข่าวดีพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามาแจ้งทางครอบครัวของน้องยืน อ่ามีทางอ้ายใจดีเนาะอยู่ฝั่งต่างประเทศ เพิ่นมองเห็นว่าเฮือนซานของน้องยืนนี่เนาะอ่ายังมีแต่เมล็ดพันธุ์ยังบ่ได้ปลูกได้พังลงดินจักเทื่อว่าซั่นเนาะอ่ามันก็บ่ออก รอออกแนงแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเอามื้อนี้ก็เพิ่นก็อยากให้บ่จันเนาะพี่น้องเนาะมาโอ้ลมแต่ว่าศึกษา อ่ามาแจ้งข่าวดีทางน้องยืนสักก่อนว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเอามื้อหน้ามื้อในเพิ่นจังสิสดสวย อ่าหามื้อหาวันเนาะพี่น้องเนาะเอาโอเคเราลุ้นเราเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเฮือนซานของน้องยืนสิน้อยสิใหญ่ส่ำใดสิสวยสิงามส่ำใด ติดตามนำกันอีกพี่น้องเอ้ยเนาะเอาสำหรับมื้อนี้บ่าวจันลำลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเอาพบพ้อกันใหม่กับบ่าวจันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ไปก่อนเด้อพี่น้องสบายดีกันเบิดสุขุสู่คนเนาะ สุขสบายดีเด้อพี่น้อง <laughs>